สวัสดียามเช้าครับพี่น้องสวัสดีเช้าวันที่ ยี่สิบเก้าเดือนห้าหกแปดเนาะออกกำลังกายพี่น้อง โอ้ย ออกกำลังกายเหมือนเดิม สวนลมมณีนาถ เล่นสปริง แล้วก็ลูกกลิ้งเป็นลูกกลิ้งก่อนละกัน อันนี้จัดจักร้อยเทื่อเนาะเพราะว่าเมื่อกี้ <laughs> ถ่ายคลิปไปแล้วสองร้อย ออกหลายๆกันนี่เป็นสามร้อยก็พอพี่น้อง รวมกันสองคลิป ลงสองหม่องสามหม่อง ลงสองสอง สองสองสามสอง ก็กขยันอีหลี ฮ้อน ออนไลน์ เหงื่อออก เหงื่อไหลเข้าตา เหงื่อไหลเข้าตาก่อน <coughs> อายุมันตกกัน ตกตอนสองสามทุ่มเนาะพื้นมันก็บ่แฉะ <coughs> หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองโอ้ย เมื่อย เจ็บเข่าครับพี่น้อง สิได้ซื้ออันแนวรองเข่าใหม่ เริ่มสว่างแล้วตีห้าครึ่งละ ลมดันก่อน ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามหนึ่ง สามสอง สามสาม สามสี่ สามห้า ผึ่งมันบินมาสามหก สามเจ็ด สามแปด สามเก้า สี่สิบ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม สี่สี่ สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า ห้าสิบโอ้ย ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าห้า ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า หกสิบ หกหนึ่ง หกสอง เฮ้ย หกสาม หกสี่ หกห้า หกหก หกเจ็ด หกแปด หกเก้า เจ็ดสิบโอ้ย เนี่ยสวัสดีครับ
จักจั่นร้องเลย
ครับ โอ้ย เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหก สิบเจ็ด เจ็ดแปด เจ็ดเก้า แปดสิบ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม แปดสี่ แปดห้า แปดหก แปดเจ็ด แปดแปด แปดเก้า เก้าสิบ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปด เก้าเก้า หนึ่งร้อยโอ้ย อ๋อ เหงื่อไหล ไข้ย่อย ไม่หลาย เล่นสปริงต่อไป หลังตรงค่อย หนึ่ง สอง สาม เกือบหมด สี่ ได้เงยได้พี่น้องเล่นจั่งซี้ก็ได้ ลมบ่มีนำ ลมบ่มีเหงื่อออกพักๆห้า หก ฟ้าเริ่มสว่างแล้วเจ็ด แปด หลังตรง บอกเจ้าของนี่ละ <laughs> มักงอหลังเนาะ เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด แปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามหนึ่ง สามสอง สามสาม สามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปด สามเก้า สี่สิบ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม สี่สี่ สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า ห้าสิบ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าห้า ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า หกสิบ อ่าพอแล้วพี่น้อง เล่นหลายหลายหุ่นสิดี เล่นหลายหลายหุ่นสิดี เมื่อย เปียกหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก เจ็ด แปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามหนึ่ง สามสอง สามสาม สามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปด สามเก้า สี่สิบ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม สี่สี่ สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า ห้าสิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก เจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามหนึ่ง สามสอง สามสาม สามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปด สามเก้า สี่สิบ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม สี่สี่ สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า ห้าสิบ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าห้า ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า หกสิบ หกหนึ่ง หกสอง หกสาม หกสี่ หกห้า หกหก หกเจ็ด หกแปด หกเก้า เจ็ดสิบ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด เจ็ดเก้า แปดสิบ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม แปดสี่ แปดห้า แปดหก แปดเจ็ด แปดแปด แปดเก้า เก้าสิบ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปด เก้าเก้า หนึ่งร้อย เมื่อยพี่น้องเมื่อย ร้อยหนึ่งพอ เดี๋ยวไปปั่นจักรยานจักนิดจักหน่อยเนาะ โอ้ย เมื่อยหลาย คลิปนี้ก็พอแค่นี้ละครับพี่น้อง แล้วพ้อกันใหม่ในมื้อหน้าเนาะครับพี่น้องสวัสดีครับ